สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีตูเล่าเรื่องผ่านไพ่กับ topic หัวข้อวันนี้ที่ว่าชาวกองวันจันทร์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เหมือนเดิมละค่ะ ใช้ไพ่หลายสำรับ แล้วก็เป็นการดูโดยรวมห้ามอินห้ามดราม่าเนาะอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ใช่เลยก็ได้ โอ้เรามาดูชาวกองวันจันทร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกันเนาะ บางคนก็มีเรื่องน่ายินดี บางคนก็ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องผู้มีอำนาจหรือกฎหมายอยู่ในมือตรงนี้ ถ้าคุณทำอะไรถูกต้องทุกอย่าง คุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ แต่ถ้าคุณทำอะไรผิดไว้ คุณก็ต้องระวังตัวสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะ สำหรับคนที่ต้องไปไหนเดินทางกลางคืน ถ้าเลี่ยงได้ช่วงนี้ ในเดือนพฤษภาคมก็เลี่ยงสักหน่อยก็จะดีเนาะแล้วก็สำหรับเรื่องสุขภาพโดยรวมแล้วแข็งแรงดีค่ะ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีอาการที่ดีขึ้น Judgment ก็ขึ้นมาเนาะ Wheel of Fortune ก็ขึ้นมา แต่สำหรับบางคนอารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ เหมือนพระจันทร์เนาะมีน้ำขึ้นน้ำลง อารมณ์มันจะไม่นิ่ง อารมณ์มันจะแปรปรวน บางทีมันหงุดหงิด บางทีก็เหมือนกับ เรามีความหวาดกลัว แล้วเรา พอเรามีความหวาดกลัว เวลาเราตั้งใจที่จะทำอะไรเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเรากดดันตัวเราเองจนมากจนเกินไปอะค่ะ ตรงนี้ให้คุณผ่อนคลายเลยนะคะ สักนิดหนึ่งอะค่ะ แล้วคุณทำอะไรให้ถูกต้อง สิ่งที่ถ้าคุณทำมั่นใจว่าสิ่งนั้นที่คุณทำแล้วถูกต้องชัดเจน ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคนอื่น คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะค่ะ ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองมากจนเกินไป แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่มีความพยายามมากพอ คุณก็ใส่ความพยายามลงไปอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีข่าวดี หรือว่าบางคนยังไม่มาทีก็ อาจจะมีข่าวดี แล้วก็บางคนก็อาจจะฝันร้ายฝันตกใจฝันน่ากลัว แต่คุณสามารถเอาไปตีเป็นเลขเผื่อคุณมีโชคด้วยนะคะ อาจจะมาได้จากความฝันจากบรรพบุรุษหรือฝันอะไรก็ตาม บางคนก็อาจจะได้ ทรัพย์มรดก ที่ดินหรือว่าทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆเนาะสำหรับบางคนแล้วก็สำหรับบางคนอีกนั่นแหละ อาจจะเป็นนายหน้าค้าขาย ทำเอกสารสัญญาตกลงให้ดีๆนะคะ ชัดเจนเลยนะ ทำอะไรก็ให้เป็นเอกสารเลยเพราะมีโอกาสที่อาจจะถูก เอาเปรียบได้ ตรงนี้ก็ให้ระวังสักนิดนึงอย่าใช้คำพูดให้ใช้ตัวหนังสือเนี่ยเป็นเอกสารสัญญาเนาะมันพอมีอะไรปั๊บเราจะได้มีหลักฐานแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะทำเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆ ให้คุณทำอย่างชัดเจน ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็ถาม หรือปรึกษาผู้รู้ก็ได้ก่อนที่จะเซ็นสัญญาตรงนั้นนะคะ นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องการงานอะไรที่คุณทำไว้ค่ะ ก็ต้องรออีกสักนิดนึง แล้วก็บางครั้งคุณก็อาจจะเป็น ที่ปรึกษาที่ดีของคนอื่นๆ แต่พอถึงตัวคุณเองเนี่ย ปัญหาต่างๆ มันก็แก้ไม่ออกเนาะ เพราะอาจจะความกลัว ความวิตกกังวล หรือว่าความกดดันตัวเองมากจนเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างผ่อนคลายเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะดีเองดีขึ้นมาเองอะค่ะ The Wheel of Fortune ขึ้นมา Judgment ก็ขึ้นมาเนาะ Justice ก็ขึ้นมา แล้วก็อีกนิดนึงเนาะสำหรับคนที่รู้สึกถ้าวันไหนที่คุณจะออกไปนอกบ้านตอนกลางคืนที่ไม่จำเป็นอะเนาะคุณเลี่ยงได้คุณก็เลี่ยงเลยนะคะ ถ้า Sixth Sense เพราะ Sixth Sense เนี่ยจะแรงมากสำหรับชาวกองวันจันทร์ในเดือน พฤษภาคมเนี่ยค่ะ คุณจะมี Sixth Sense คุณจะสามารถสัมผัสกับสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์อะค่ะ สิ่งลึกลับต่างๆตรงนี้ ก็ นิดนึงเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอะค่ะ ตรงนี้นิดนึง แต่ว่าคุณก็มีโชคอยู่นะชาวกองวันจันทร์เนี่ย เดือนพฤษภาคมอ่ะ อาจจะได้จากบรรพบุรุษมาเข้าฝัน หรือได้จากญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือคุณอาจจะฝันร้ายฝันกลัวฝันในความฝันอาจจะน่ากลัว ลองไปตีเลขเสี่ยงโชคเอาเนาะไปหยิบลอตเตอรี่เอาเด้อ ทีนี้เรามาว่าเรื่องความรักกันนะคะ โอ้ การเงินพูดหรือยัง การเงินคุณก็ยังได้อยู่นะคะ ก็เหมือนที่บอกว่าได้มีโอกาสได้มาจากโชคลาภอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกัน Three of Cups โอ้ บางคนมีเรื่องน่ายินดี หรือเพิ่งแต่งงานหรือกำลังจะแต่งงานเนาะ เอ็ดเพราะว่าจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไพ่เริ่มต้นคือสำคัญการสื่อสารต้องชัดเจนนะคะ ไม่ใช่พูด เหมือนมี The Moon ตรงนี้มาค่ะเนาะไม่ใช่พูดเพ้อเจ้อพูดอะไรเรื่อยเปื่อยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดมากฟุ้งซ่านนะคะ ตรงนี้คุณก็พูดอะไรก็ระวังคำพูดสักนิดนึงด้วยเนาะการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาชัดเจน แจ่มแจ้งแดงเนี่ยการสื่อสารนี่ก็การสื่อสาร โอ้บางคนเจอคู่ ที่เรียกว่า soul connection เนาะ บางคนก็เป็นโสดก็จะได้เจอรักแรกพบ แต่รักแรกพบในที่นี้ก็อาจจะเป็น รักเก่าหวนคืนก็ได้ หรือเป็นคนรักในอดีตที่นานนมมาแล้วที่เคยจากกันแล้วแล้วก็กลับมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติก็ได้ และคนสองคนเนี่ยอาจจะฝันถึงกันก่อนที่จะเจอกัน หรือว่า เหมือนไพ่คุณจะเจอคู่ทางจิตวิญญาณนะคะประมาณนี้เนาะจะมีการสื่อสารกันจะมีหรือว่าบางคนได้พบเจอในสื่อโซเชียลอะไร ถ้าไม่เป็นสแกมเมอร์แล้วก็ดูให้ดีๆเนาะว่ามีตัวตนจริงๆ ก็ ลองคบหาดูใจกันก่อนได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปก่อนเนาะเพราะถ้าจนกว่าเราจะเห็นตัวตนของเขาว่าเขามีตัวตนจริงๆอะค่ะ ซึ่ง เรื่องบางเรื่องเนาะ ก่อนหน้านี้ ที่มันจบลงอะที่เราคิดว่ามันเป็นภาพลวงตาเป็นภาพที่ไม่จริงอะมันก็อาจจะฉายขึ้นมาเป็นภาพจริงๆเป็นความจริงที่เราได้เจอค่ะ ก็สำหรับคนโสดก็เหมือนบอกจะได้เจอรักแรกพบหรือว่าคนที่ เหมือนกับมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความสัมพันธ์ต่างๆ มันจะชัดเจนขึ้น มีเป็น soul connection ความรักไม่ค่อยมีปัญหาละค่ะ เพียงแต่ว่าระวังเรื่องการสื่อสารแค่นั้นเอง นิดนึง และบางคนก็สามารถสื่อสารทางโทรจิตได้ คือรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ทั้งๆที่ตัวห่างกันละค่ะ ก็นิดนึงเนาะสำหรับคนที่เจอคู่ในกองวันจันทร์ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย คู่ของคุณอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ เนาะ แต่ดูโดยรวมแล้วดีอยู่อะค่ะ ก็ยังมีความสุขความชื่นมื่นอยู่อะค่ะ ก็นิดนึงระวังเรื่องคำพูดคำจาแค่นั้นเองล่ะค่ะ โอ้ นี่ ไพ่ใบนี้เหมือนจะบอกอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะภาษาอังกฤษ Express your love ให้คุณเนี่ยแสดงความรัก ถึงเวลาแห่งการแสดงความรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามเนาะ แต่ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณรักเขาเนี่ยค่ะ แล้วคุณอยากได้ความรักตอบแทนให้คุณแสดงออกไปเลยค่ะ คุณยิ่งแสดงมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้กลับมาเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่กับคนรักของคุณนะ แม้แต่คนรอบข้างของตัวคุณเองด้วยอะค่ะ แล้วทีนี้เรามาดู ไพ่ Angel Answer อยากจะบอกอะไร โอ้ Ask your angel ในสิ่งที่คุณยังไม่เข้าใจหรือว่าในสิ่งที่คุณอยากได้เลยคุณลองร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือแล้วคะหรือว่าเทวดาประจำตัวคุณก็ได้ขอ จักรวาลนะคะ within in the next few months อีกไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะ แล้วก็ให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็นี่เรามาดูไพ่โอ้ soulmate จริงๆด้วย นี่ The Moon เห็นไหม The Moon ชุดนี้สวยอะ่ะ เป็นผู้ชายผู้หญิงอะ่ะ แล้วก็มีสายใยผูกพันกันอะ่ะ นี่เขาเรียก soul connection นี่มา soulmate คนได้เจอคู่ละค่ะสำหรับคนที่เป็นโสด หรือคนที่กำลังคบหากันอยู่นะตอนนี้เนาะที่มีความสัมพันธ์ชัดเจนแล้ว หรือไม่ชัดเจนก็ตาม แล้วก็สามารถติดต่อทางสื่อทางจิตวิญญาณได้ หรือว่าทาง โทรจิตหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าคุยกันอะไรเคมีถูกใจกัน แล้วก็ไปในทางทิศทางเดียวกัน แล้วก็เกื้อหนุนกันช่วยเหลือกันก็โอเคอะค่ะ ก็เหมือนว่าส่วนมากเนาะ ใน ชาวกองวันจันทร์เดือนพฤษภาคมนี้จะได้เจอคู่แท้ล่ะค่ะ เนี่ยค่ะไพ่ soulmate ขึ้นมา ไพ่เนื้อคู่ ไพ่นี้น่ารักมากเนี่ย รูปมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมอีก นกเพนกวินสองตัว ตัวหนึ่งมีรูกุญแจ อีกตัวหนึ่งเนี่ยถือกุญแจไว้อยู่เนี่ยเห็นไหมเพื่อที่จะไขอ่ะ คือต่างคนต่างเติมเต็มให้กันและกันอะไรประมาณนี้เนาะ หรือให้ปรับตัวเข้าหากับคนอื่น หรือคนรอบข้างก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่คู่รักอย่างเดียว ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงความสามัคคีความรัก ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์ที่พัฒนา ตัวเราเองขึ้นมาด้วย แล้วก็ ก็ประมาณนี้เนาะอ๋อยังมีเหลือไพ่พระพิฆเนศ beginning การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรเนี่ย พระพิฆเนศบอกท่านจะยืนเคียงข้างคุณเสมอ ให้พร แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นพลังงานลบ หรือเราคิดว่ามันไม่ใช่เนาะก็ให้เราหยุดมันไปเลยอะค่ะ แล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งที่เราคิดว่าใช่ แล้วก็ ฟังหรืออาจจะฟังคำแนะนำ จากเบื้องบน ให้คุณลองรับฟังคำแนะนำจากเบื้องบน สติจะนี่ไง Ask your angel ซึ่งการเริ่มต้นในครั้งนี้อาจนำมาซึ่งโอกาสต่างๆ ดีๆ เข้ามาหาคุณ คุณอาจจะมีแรงบันดาลใจดีๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านการเงินความรัก การเงินการงานความรัก คุณสามารถขอให้พระพิฆเนศช่วยเปิดโอกาสให้มีการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ด้วยอะค่ะ ก็จบละค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ค่ะ สวัสดีค่ะ